ดาน
คืออย่างนี้ครับอันนี้นะครับนักเรียน ครูก็จะใช้ อย่างในภาพนี้ ครูก็จะใช้ในส่วนของคู่สีตรงข้ามที่เป็นสีน้ำเงินตรงข้ามกับส
มันตรงข้ามกับสีส้ม
ีส้มนะครับโดยครูจะใช้ เส้นเนี่ยที่เป็นปากกาลูกลื่นนะครับการเขียนเส้นลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าเส้น engraving style นะครับซึ่งแบบนี้มันเป็นการออกแบบธนบัตรที่ ใช้มากันตั้งแต่ใน ยุคโบราณแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นลวดลายอะไรต่างๆเนื้อหาหรือองค์ประกอบในภาพเนี่ย มันก็จะมีลวดลายที่มีความเป็นธรรมชาติ นะครับแล้วก็มีการบ่งบอกเรื่องราวที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของสิ่งที่เราเลือกที่จะนำเสนอ นะครับอย่างในภาพนี้ ครูเลือกเป็นสุนัขพันธุ์ชิวาว่าเนาะสุนัขพันธุ์ชิวาว่าก็มีถิ่นกำเนิดที่ ประเทศโซนอเมริกาใต้อย่างเช่นประเทศเม็กซิโกหรือว่าทางโซนพวกลาตินอเมริกาพวกนี้ ครูก็เลยเลือก ภาพนี้ เป็นรูปใบหน้าของสุนัขที่ครูเลี้ยงนะครับเป็น คุณไข่ตุ๋น นะ เป็นจุดเด่นเพราะฉะนั้นจุดเด่นตรงนี้ครูก็จะให้ความสำคัญเป็นหมายเลขหนึ่ง นะไอฟอร์มชุดนี้นะครับเป็นหมายเลขหนึ่ง ส่วน ด้านขวาตรงนี้เป็นจุดรองตรงนี้ก็จะเป็นหมายเลขสองหมายถึงว่า มันเป็นส่วนที่ เด่นรองลงมานั่นเอง นะครับแล้วก็หมายเลข3หมายเลข3ก็จะเป็นตัวเลขที่เป็นเลข8ตรงนี้ซึ่งครูใช้กระดูกอะ หมามชอบแทะกระดูกใช่ไหมครูก็เลยเอากระดูกอะมาวางต่อกันให้เกิดเป็นเลข8เพราะว่า ความหมายก็คือเขามีอายุครบ8ปีพอดีก็เลยจะทำธนบัตรใบนี้เป็นที่ระลึกในวันเกิดให้เขา นะครับแล้วส่วนหมายเลข4ก็จะเป็นลวดลายที่เป็นลายแบบสไตล์แบบ อิตาเลียน นะครับที่เป็นแบบเถาวัลย์ไม้อะไรเงี้ยต่างๆซึ่งมันจะตรงกับพวก เสาโรมันน่ะที่เขาเรียกว่าเสาแบบคอริเทียน แบบนู้นน่ะ เห็นไหม ที่จะเป็นแบบหัวเสาแล้วก็มีรูปเป็นใบไม้อะไรเงี้ยต่างๆ ครูก็เลยเลือกที่จะนำมาประยุกต์ ปรับประยุกต์เข้าไป โดยชิ้นนี้จะใช้ปริมาณของสีน้ำเงินในอัตราส่วน 80% และใช้สีส้ม 20% นะครับเพราะฉะนั้นเส้นล่างเนี่ย เราก็จะใช้เส้นล่างที่มันโค้งไปตามปริมาตรก่อนดูเดี๋ยวครูจะลองทำที่ตัวหมายเลข8ตรงนี้ให้ดูแล้วกัน
เอาสีไหนกัน ไม่ได้
แต่ข้อควรระวัง ในการใช้ปากกาลูกลื่นเนี่ย หัวมันจะชอบแบบหมึกมันจะชอบเยิ้มใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ วัสดุอะไรบางอย่างมาเช็ดส่วนปลายทิชชู่ก็ได้ เพื่อให้ส่วนปลายมันแบบ มันแหลมอยู่ตลอดหรือว่าหมึกมันไม่เยิ้ม แบบนี้ ข้อดีของปากกาลูกลื่นเนี่ยอัตราการไหลของหมึกเนี่ยมันก็จะ สม่ำเสมอ นะ เราอาจจะเน้นส่วนขอบมันหน่อยก็ได้ เพื่อให้ตัวเลข8เนี่ยมันเด่นชัดขึ้น นะตามสไตล์ของเส้นแบบ engraving engraving เนี่ยก็คือเส้นที่ มันเกิดจากเทคนิคภาพพิมพ์ นะครับเทคนิคภาพพิมพ์ซึ่งเขาจะใช้แผ่นโลหะแผ่นทองแดงเงี้ยเอามากลิ้งด้วยสีดำหรือหมึกดำก่อน นะครับเพื่อเป็นพื้นเสร็จแล้วเขาก็ใช้เหล็กแหลมเนี่ยหรือว่า needle เนี่ย นะครับ ขูดไปเพื่อให้มันเป็นร่อง มันก็จะเห็นร่องตรงนั้นเป็นสีทองแดงนึกออกไหม ตรงไหนที่เป็นแสงเขาก็จะขูดซึ่งการขูดเนี่ยเขาก็จะดูจากปริมาตรของตัวรูปทรงของสิ่งนั้นๆเช่นภาพคนภาพสัตว์หรือตัวเลขหรือลวดลายต่างๆพวกนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ทีนี้ ไอการจัด องค์ประกอบอย่างที่ครูทำเนี่ยเขาเรียกว่า golden ratio เคยได้ยินกันไหมครับ golden ratio ที่เป็นแบบรูปก้นหอย ดูนะจากในภาพนี้ อันนี้คือเป็นภาพของธนบัตรใช่ไหม แล้วครูก็จะวางจุดตัด9ช่องที่เมื่อวานครูอธิบายไปเนี่ย เพราะฉะนั้น เส้นนี้มันก็จะวิ่งมา เป็นเหมือนก้นหอยแบบนี้ เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่เป็นจุดเด่นเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ ดวงตาของ หมาชิวาว่าตรงนี้ลองลากเส้นตามดู เห็นไหมครับมันก็จะมาตามนี้ แล้วก็จะโค้ง กลับเข้ามาอยู่ที่ตำแหน่งตาซึ่งเป็นจุดเด่นของภาพเวลาเราเขียนภาพของสิ่งที่มีชีวิตเนี่ย สิ่งที่จะบ่งบอกว่าสิ่งนั้นมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตหรือเป็นสิ่งที่บ่งบอกเรื่องของอารมณ์เนี่ยนักเรียนรู้ไหมว่าคืออวัยวะส่วนไหน ส่วนดวงตา นะครับส่วนดวงตาส่วนจมูกปากอะไรเงี้ยมันจะเป็นส่วนที่บ่งบอกถึงเรื่องของ อารมณ์และความรู้สึกนะครับเพราะนั้น สุนัขชิวาว่าเนี่ยเขาก็จะมีจุดเด่นก็คือดวงตาเขาจะกลมโตใช่ไหมอะไรแบบนี้เป็นต้น ก็เลย เลือกที่จะนำตรงนี้มาเป็นแรงบันดาลใจเป็นจุดเด่นของภาพนะครับแล้วก็สุนัขชิวาว่าเนี่ย เขาจะมีนิสัยคือเขาจะคิดว่าตัวเขาเล็กเนี่ยแต่ใจเขาใหญ่เขาเหมือนเป็นนักล่าด้วยสัญชาตญาณเนี่ยเขาเป็นสุนัขที่เป็นแบบสัตว์ป่าเขาเป็นนักล่าจริงๆนะเป็นหมาป่าจริงๆเขาจะล่าพวกจิ้งเหลนล่าพวกซาลามันเดอร์พวก สัตว์ที่มันตัวเล็กกว่าเขาอะไรเงี้ยงูบางทีเขาก็ล่าเหมือนกันเพื่อเป็นอาหารเนาะแต่นี้ ข้อดีของเขาคือเขาจะอยู่กันเป็นฝูงใหญ่ๆ แล้วเสียงเขาแบบเล็กๆแหลมๆเนี่ย มันจะช่วยในการก่อกวน ถ้าเราไปดูในภาพยนตร์บางเรื่องเนี่ยที่เขาแบบสร้างหนังที่เกี่ยวกับ ชิวาว่าเนี่ยพอมาอยู่รวมกันแบบเป็นหลายหลายสิบตัวหรือเป็นร้อยตัวเนี่ย ขนาดเสือภูเขาหรือสิงโตภูเขายังกลัวอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ จะอธิบาย วิธีการทำ ประมาณนี้ เวลาเราร่างเนี่ยร่างภาพเนี่ยควรใช้ดินสอที่มันอ่อนเนาะ มันอ่อน เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ดินสอเข้มปัญหาที่ตามมาคืออะไร มันลบไม่ออกเนาะแล้วก็การทำความสะอาดมันก็ ค่อนข้างยาก การติดนิโต้นี่ก็มีความสำคัญเหมือนกัน นิโต้เนี่ยที่เราติดไปเนี่ยในกรณีที่เราใช้ปากกาลูกลื่นเนี่ยเราก็สามารถเช็ดด้านข้างได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้เพื่อให้แบบเป็นการทำความสะอาดปลายปากกาเนาะ อ่ะเดี๋ยวลอง ปฏิบัติกันดูแล้ว วันนี้ใครจะเอาองค์ประกอบมาให้ครูดูอะไรก็เดี๋ยวครูจะช่วย แนะนำนะครับ ให้ นักเรียนทุกคนแล้วกันนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวขออนุญาตปรับเป็น time lapse ก่อนมีใครจะถามคำถามอะไรไหมครับ มีไหมครับ ไม่มีเชิญดำเนินการต่อได้เลย